COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวร่วมกันนะครับ ใน2ซามูเอลบทที่12ข้อ16ถึง31นะครับผมขออนุญาตอ่านตั้งแต่ข้อ16ถึงข้อที่25นะครับ ให้เราได้อ่านพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ ดาวิดก็ทรงอ้อนวอนพระเจ้าเพื่อกุมารนั้น และดาวิดทรงอดอาหารและบรรทมบนพื้นดินคืนยังรุ่ง พวกผู้ใหญ่ในราชสำนักของพระองค์ก็ลุกขึ้นมายืนเข้าเฝ้าอยู่ หมายจะทูลเชิญให้พระองค์ทรงลุกจากพื้นดินแต่พระองค์ไม่ทรงยอมและไม่เสวยกับเขาทั้งหลาย พอวันที่7กุมารนั้นก็สิ้นพระชน ส่วนข้าราชการของดาวิดก็กลัวไม่กล้าทูลดาวิดว่าพระกุมารนั้นสิ้นพระชนแล้ว เขาพูดกันว่าดูสิเมื่อกุมารนั้นทรงพระชนอยู่เราทูลพระองค์พระองค์ไม่ทรงฟังเสียงของเรา และเราจะทูลได้อย่างไรว่าพระกุมารนั้นสิ้นพระชนแล้วพระองค์ก็อาจจะทำอันตรายต่อตัวพระองค์เองเมื่อดาวิดทอดพระเนตรเห็นข้าราชการกระซิบกระซาบกันอยู่ดาวิดเข้าพระทัยว่าพระกุมารนั้นสิ้นพระชนแล้ว ดาวิดจึงรับสั่งถามข้าราชการของพระองค์ว่า เด็กนั้นสิ้นชีวิตแล้วหรือ เขาตอบทูลว่า สิ้นพระชนแล้วพะยะค่ะ แล้วดาวิดทรงลุกขึ้นจากพื้นดินชำระพระกายชโลมพระองค์ เปลี่ยนฉลองพระองค์ดำเนินเข้าไปในพระนิเวศของพระยาเวห์และนมัสการ แล้วเสด็จกลับพระราชวังของพระองค์ รับสั่งให้จัดอาหารมาแล้วพระองค์ก็เสวยข้าราชการจึงทูลถามพระองค์ว่า ทำไมฝ่าพระบาททรงทำเช่นนี้ฝ่าพระบาททรงอดอาหารและทรงกันแสงเพื่อพระกุมารนั้นเมื่อทรงพระชนอยู่แต่เมื่อพระกุมารนั้นสิ้นพระชนแล้วฝ่าพระบาทก็ทรงลุกขึ้นเสวยอาหารพระองค์รับสั่งว่าเมื่อเด็กนั้นมีชีวิตอยู่เราอดอาหารและร้องไห้ เพราะเราว่าใครจะทราบได้ว่าพระยาเวห์อาจจะทรงเมตตาเราโปรดให้เด็กนั้นมีชีวิตต่อไป แต่เดี๋ยวนี้เขาสิ้นชีวิตแล้วเราจะอดอาหารทำไม เราจะทำให้เด็กนั้นฟื้นมาได้หรือ มีแต่เราจะตามเด็กนั้นไป เขาจะไม่กลับมาหาเรา ฝ่ายดาวิดทรงปลอบโยนบัตเชบามเหสีของพระองค์และทรงเข้าไปหาและทรงหลับนอนกับพระนาง พระนางก็ประสูติโอรสองค์หนึ่งชื่อซาโลมอนและพระยาเวห์ทรงรักซาโลมอน และทรงใช้นาธานผู้เผยพระวจนะไป ท่านจึงให้ชื่อพระราชโอรสนั้นว่า เยดีดียา เพราะเห็นแก่พระยาเวห์ เอเมนครับพี่น้องในพระวจนะตอนนี้นะครับ ก็คือเรื่องราวหลังจากที่นาธานได้เตือนดาวิดนะครับว่าผลของความบาปของดาวิดก็คือบุตรที่เกิดจากบัตเชบานั้นจะตายนะครับสิ่งที่ดาวิดได้แสดงออกคือการที่เขาได้อดอาหารอธิษฐานต่อพระเจ้าและก็นอนบนพื้นดินนะครับเพื่อที่จะวิงวอนต่อพระเจ้าให้ ลูกของเขานะครับที่เกิดจากบัตเชบาคนแรกนั้นยังมีชีวิตอยู่ แต่เมื่อผ่านไป7วันนะครับ ลูกของเขาก็ได้เสียชีวิตลงนะครับในเวลานั้นข้าราชการ ของดาวิดเองก็กลัวที่จะบอกเรื่องราวนี้แก่ดาวิดนะครับแต่ว่าดาวิดก็สังเกตเห็นใช่ไหมครับแล้วก็รู้ว่า บุตรของเขาก็ได้ตายไปแล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นเราเห็นว่าดาวิดเองเนี่ยได้ เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับเขาได้ลุกขึ้นนะครับไป ชำระพระกายนะครับเปลี่ยนเสื้อผ้าและหลังจากนั้นพระองค์ก็ได้เข้ามานมัสการพระเจ้าที่พระนิเวศของพระยาเวห์ใช่ไหมครับแล้วก็ รับประทานอาหาร ในเวลานั้นข้าราชการของดาวิดก็สงสัยใน การกระทำของกษัตริย์ดาวิดนะครับแต่ว่าดาวิดก็ได้อธิบายว่าขณะที่ลูกเขายังอยู่เขาก็อธิษฐาน กับพระเจ้าเผื่อว่า พระองค์จะทรงเมตตาแต่เวลานี้เขาเห็นว่าลูกของเขาได้จากไปแล้วเขาไม่สามารถนำให้ลูกเขากลับมาได้นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ดาวิดได้สะท้อน ถึงสิ่งที่เขาได้แสดงออกไปและหลังจากนั้นเขาก็ได้ไปปลอบประโลมบัตเชบานะครับและก็ได้มี บุตรนะครับมีพระราชโอรสอีกหนึ่งองค์นะครับ ซึ่งก็คือซาโลมอนนะครับซึ่งซาโลมอนเองเนี่ยเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงรักนะครับแล้วก็ตั้งชื่อให้ว่า เยดีดียานะครับซึ่งแปลว่าเป็นที่รักของพระยาเวห์นะครับเพราะว่าพระยาเวห์ทรงรักซาโลมอนนะครับเอเมนนะครับก็สิ่งที่ได้ใคร่ครวญนะครับแล้วก็เห็นจากพระวจนะ ในตอนนี้นะครับก็คืออย่างแรกนะครับก็คือเราเห็นว่าการตอบสนองของดาวิดต่อผลของความบาปนะครับเห็นว่าดาวิดเนี่ยไม่ปฏิเสธและก็ไม่ได้หลบหน้าพระเจ้าเมื่อเขาทำความผิดไปแต่เขาแสดงออกด้วยการอดอาหารอธิษฐานและก็นอนลงบนพื้นดินนะครับอธิษฐานต่อพระองค์สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เมื่อผมได้ใคร่ครวญแล้วสะท้อนให้เห็นถึงความ ถ่อมใจของดาวิดและก็ท่าทีที่เขากลับใจใหม่อย่างแท้จริงนะครับทำให้เราเห็นเลยว่าเขาร้องไห้น้ำตาไหลเขาวิงวอนต่อพระเจ้าและเขาสำนึกในความผิดของเขานะครับอันนี้คือสิ่งแรกที่ได้เรียนรู้นะครับคือการตอบสนองต่อความบาปการกลับใจอย่างแท้จริงนะครับจะสะท้อนออกมาด้วย ท่าทีแห่งการวิงวอนต่อพระเจ้านะครับอย่างที่สองนะครับที่ได้เรียนรู้ก็คือว่าดาวิดมีความหวังใจในพระเจ้า นะครับในเวลานี้แม้ว่าดาวิดจะไม่รู้ว่าผลเป็นยังไงนะครับ ในขณะที่บุตรของเขาขณะที่ลูกของเขายังไม่ตายเนี่ยเขาก็ทำอย่างเต็มที่ทำด้วยสุดกำลังของเขาโดยการอดอาหารและวิงวอนอธิษฐานต่อพระเจ้าเขามีความเชื่อและวางใจพระเจ้านะครับเขาบอกว่า ใครจะรู้ว่าพระเจ้าอาจจะมีพระเมตตาโปรดให้เด็กนั้นมีชีวิตต่อได้นะครับแสดงให้เห็นว่าเขาเข้าใจว่าการอธิษฐานเนี่ย เป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถที่จะร้องทูลต่อพระเจ้าได้และมากกว่านั้นคือดาวิดรู้ว่าการอธิษฐานไม่ใช่การที่บังคับพระเจ้าแต่เป็นการที่เขาขอด้วยความหวัง ที่เขามี ในพระเจ้านะครับอย่างที่สองก็คือการที่ เห็นว่าดาวิดมีความหวังใจในพระเจ้าเสมอนะครับอย่างที่3ที่ได้เรียนรู้นะครับก็คือผ่านเรื่องของท่าทีของดาวิดที่เปลี่ยนไปทันทีเมื่อเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนแล้วนะครับเมื่อดาวิดเห็นว่าบุตรของเขาได้สิ้นพระชนม์ไปนะครับสิ่งที่เขาทำก็คือลุกขึ้นอาบน้ำใช่ไหมครับชโลมตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าเข้าไปนมัสการพระเจ้านะครับ สะท้อนให้เห็นอย่างหนึ่งก็คือว่าดาวิดเองเนี่ย เขา มั่นใจแล้วก็วางใจ เชื่อในการตัดสินของพระเจ้านะครับดาวิดไม่เอาตัวเองไปจมอยู่กับความเสียใจหรือกับความผิดหวังที่เกิดขึ้น นะครับทำให้ตัวของเขาสามารถที่จะก้าวต่อไปในสเต็ปที่พระเจ้ากำลังเตรียมไว้ให้ ข้างหน้าได้นะครับสะท้อนให้เห็นว่าดาวิดเองเข้าใจในเรื่องของเอกสิทธิ์ที่พระเจ้ามีสำหรับชีวิตของเขาแล้วก็ชีวิตของทุกคนนะครับและอย่างสุดท้ายนะครับก็ได้เรียนรู้ว่าพระเจ้าพระองค์เป็นผู้ที่ฟื้นฟูจิตใจนะครับหลังจากที่ ดาวิดสูญเสียบุตรนะครับบัตเชบาก็เสียใจใช่ไหมครับแต่เมื่อดาวิดได้กลับไปปลอบประโลมบัตเชบาแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพระเจ้าก็ทรง ฟื้นฟูเขาให้เขาได้กำเนิด บุตร คนใหม่ขึ้นมาก็คือซาโลมอนนะครับมากไปกว่านั้นพระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์ให้เห็นว่าพระองค์ทรงรักซาโลมอนนะครับถึงขั้นที่จะต้องให้นาธานไปตั้งชื่อว่าซาโลมอนชื่อของเขาคือผู้ที่พระเจ้ารักก็คือเยดีดียาใช่ไหมครับ และสิ่งที่จะประยุกต์ใช้นะครับในพระวจนะตอนนี้นะครับข้อแรกก็คือว่า จะอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยความวางใจต่อพระเจ้านะครับอยากจะให้หัวใจของเราวางใจต่อพระเจ้ามากกว่าวางใจต่อผลลัพธ์นะครับเพราะว่าการอธิษฐานที่ดาวิดได้ทำสะท้อนให้เห็นว่าการอธิษฐานเขาวางใจในพระเจ้าและเขามั่นใจและเชื่อในผลลัพธ์ที่พระเจ้าทรงประทานให้นะครับอันนี้คืออย่างแรกก็คือจะอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยความวางใจและร้องทูลต่อพระเจ้าข้อที่2นะครับจะรักษาหัวใจของเราเมื่อคำตอบไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวัง แต่เลือกที่จะขอบพระคุณและนมัสการพระเจ้าแทนการบ่นต่อว่า นะครับดาวิดสะท้อนให้เห็นว่าเมื่อผลนั้นเกิดขึ้นดาวิดไม่ได้โกรธพระเจ้าไม่ได้หนีจากพระเจ้าแต่เขากลับลุกขึ้นและไปนมัสการพระเจ้า นะครับอยากจะรักษาหัวใจแห่งการอธิษฐานและท่าทีในใจเมื่อคำตอบไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวัง นะครับอย่างที่3นะครับก็คืออยากจะยอมรับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้และก้าวไปข้างหน้า นะครับดาวิดเขายอมรับ ว่าลูกของเขาไม่สามารถที่จะฟื้นคืนมาได้นะครับและเขาก็ลุกขึ้นที่จะ รับใช้พระเจ้าต่อไป ในภายภาคหน้าอยากให้เราได้อธิษฐานร่วมกันดีไหมครับขอพระเจ้าทรงโปรดให้หัวใจของเราจะเป็นหัวใจที่วางใจในพระเจ้า แล้วให้เราได้อธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้าในทุกสิ่งและเชื่อในแผนการของพระเจ้าวางใจในคำตอบของพระเจ้านะครับให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอขอบคุณพระองค์ สำหรับพระวจนะตอนนี้ ขอบคุณพระองค์ที่แม้บางครั้งคำอธิษฐาน ของเราทั้งหลายอาจจะไม่ได้เป็นไปตามสิ่งที่เราคิดหรือสิ่งที่เราหวัง แต่วันนี้เราวางใจได้ว่าคำตอบที่มาจากพระเจ้าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของเรา และเราวางใจได้ว่าพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าที่รักเราทั้งหลาย พระองค์ทรงแสนดีกับเราเสมอ ขอพระองค์ทรงโปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นได้เรียนรู้ ที่จะวางใจและเรียนรู้ที่จะกลับมา นมัสการพระองค์แม้คำตอบไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด ขอพระเจ้าทรงโปรดให้หัวใจของเราจะเป็นหัวใจที่ยอมรับน้ำพระทัยของพระเจ้า และมากกว่านั้นขอให้เราเองจะทิ้งอดีตความผิดพลาดไป ไม่ได้จมปักอยู่ตรงนั้นแต่ลุกขึ้นที่จะก้าวไปข้างหน้า ตามที่พระเจ้าได้มอบหมาย ก้าวไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ตามเป้าหมายที่พระองค์นั้นมีไว้สำหรับชีวิตของเรา เราขอขอบคุณพระองค์พระเจ้าที่วันนี้ทุกเส้นทางของเราเราสามารถที่จะวางใจพระองค์ได้เสมอ เราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์สามารถ ฟื้นฟูจิตใจของเราได้และความรักของพระองค์ก็เติมเต็มชีวิตของเรา เราขออธิษฐานกับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ